มาฝึกทักษะการฟังภาษาอังกฤษกันนะครับ กับเรื่องราวสั้นๆ ง่ายๆ 3 เรื่องเหมือนเดิมนะครับ เรื่องแรกนี้มีชื่อว่า Going to the beach ไปชายหาดกันนะครับ ผมจะเปิดคลิปเสียงให้ฟังทั้งหมด 3 รอบนะครับ รอบแรกเนี่ยฟังเพื่อจับใจความนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะครับ แล้วก็จะมีโจทย์ขึ้นให้ 3 ข้อนะครับ แล้วก็ฟังอีกสักหนึ่งรอบนะครับ เพื่อตอบคำถามให้ถูกต้องนะครับ จากนั้นเนี่ยจะมีเนื้อหาทั้งหมดขึ้นมาให้นะครับ แล้วก็รอบที่ 3 เนี่ยให้ฝึกอ่านตามออกเสียง ฝึกพูดออกมานะครับ พร้อมๆกัน ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ
Alex and his family went to the beach on Sunday. He played in the sand and swam in the sea. They ate lunch under a big umbrella. In the evening, they went home feeling happy.
โอเคครับ ฟังทันไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ มาดูโจทย์กัน ข้อแรกบอกว่า Alex went to the beach with his friends. Alex เนี่ยไปชายหาดกับเพื่อนๆของเขาถูกหรือผิดครับ ต่อมาครับ They ate lunch under the tree. พวกเขากินอาหารเที่ยงใต้ต้นไม้ครับ ผิดหรือถูกครับ ข้อ 3 They went home in the evening. พวกเขากลับบ้านในตอนเย็นครับ ผิดหรือว่าถูกครับ ไปฟังอีกสักหนึ่งรอบนะครับ พร้อมแล้ว ไปครับ
Alex and his family went to the beach on Sunday. He played in the sand and swam in the sea. They ate lunch under a big umbrella. In the evening, they went home feeling happy.
โอเคครับ น่าจะพอตอบคำถามได้แล้วนะครับ มาดูเนื้อหาทั้งหมดกันนะครับ รอบ 3 นี้ให้เราฝึกออกเสียง ฝึกพูดตามไปพร้อมๆกันนะครับ พร้อมแล้วไปครับ
Alex and his family went to the beach on Sunday. He played in the sand and swam in the sea. They ate lunch under a big umbrella. In the evening, they went home feeling happy.
โอเคนะครับ เขาบอกว่าอเล็กซ์กับครอบครัวของเขาเนี่ยไปเที่ยวชายหาดด้วยกันในวันอาทิตย์นะครับ เขาเล่นทรายนะครับ แล้วก็ว่ายน้ำในทะเล เขากินอาหารเที่ยงกันที่ใต้ร่มคันใหญ่นะครับ ในตอนเย็นเนี่ยพวกเขาก็กลับบ้านด้วยความสุขใจนะครับ โอเค มาดูเฉลยกันนะครับ อเล็กซ์เนี่ยไปชายหาดกับเพื่อนๆของเขาผิดหรือถูกครับ ผิดนะครับทำไมครับ Alex and his family นะครับ ไม่ใช่ friends นะครับ เขาไปทะเลกับครอบครัวของเขานะครับ ไม่ใช่เพื่อนนะครับ ข้อนี้ผิด ต่อมาครับ เขากินอาหารเที่ยงที่ใต้ต้นไม้ครับ ผิดหรือว่าถูกครับ ผิดนะครับ They ate lunch under a big umbrella นะครับ นั่งกินอาหารเที่ยงใต้ร่มคันใหญ่นะครับ ไม่ใช่ต้นไม้นะครับ ผิดนะครับ ต่อมาครับ เขากลับบ้านกันในตอนเย็นครับ ผิดหรือถูกครับ ถูกต้องนะครับ In the evening they went home feeling happy ถูกต้องครับ กลับบ้านในตอนเย็นอย่างมีความสุขนั่นเองนะครับ ข้อ 1 กับ 2 ผิด ข้อ 3 ถูกต้องนะครับ มาดูคำศัพท์กันครับ คำแรกคือ beach beach แปลว่าชายหาดนะครับ ย้ำนะครับ คำนี้ต้องออกเสียงยาวๆนะครับ beach ไม่ใช่ bitch bitch ถ้าเกิด bitch เนี่ยจะเป็นคำด่าที่ไม่สุภาพนะครับ เราจะไม่พูด bitch นะครับ เราจะ beach beach เป็นสระอีนะครับ beach โอเค ต่อมาครับ swam S W A M swam เป็นช่องสองของอะไรครับ ของ swim นะ swim swam swum นะครับ ช่องสองคือ swam แปลว่าว่ายน้ำนะครับ ต่อมาครับ ate ก็คือช่องสองของ eat นะครับ แปลว่ากินนะครับ ate ate ต่อมาครับ a big umbrella a big umbrella ร่มคันใหญ่นะครับคำว่าร่มนะครับ อ่านว่า umbrella เน้นที่ brel นะครับ umbrella umbrella a big umbrella ร่มคันใหญ่เหมือนร่มชายหาดนะครับ ร่มโค้กอะไรอย่างนี้นะเวลาไปตามชายหาดใช่ไหม a big umbrella สุดท้ายครับ feeling happy feeling happy รู้สึกมีความสุขนะครับ feeling happy feeling happy เรื่องต่อมาครับ visiting grandma ไปเยี่ยมคุณยายครับ เป็นยังไงบ้างไปฟังกันครับ
Sophie visits her grandma every Saturday. Today she brought her some fresh fruits. They sat together and talked for an hour. Before leaving, Sophie gave her grandma a big hug.
โอเคครับ ฟังออกไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ มาดูโจทย์กัน เขาบอกว่า Sophie visit her grandma every Sunday โซฟีเนี่ยไปเยี่ยมคุณยายทุกวันอาทิตย์เลย ถูกหรือผิดครับ ข้อ 2 She brought fresh fruits for her grandma เธอเอาผลไม้สดมาให้ไปเยี่ยมคุณยายครับ ผิดหรือว่าถูกครับ ต่อมาครับ She talked to her grandma for 3 hours เธอนั่งคุยกับคุณยายของเธอเป็นเวลา 3 ชั่วโมง ผิดหรือถูกครับไปฟังอีกสักหนึ่งรอบกันนะครับ เพื่อตอบคำถามนี้ให้ถูกต้องนะครับ พร้อมแล้วไปครับ
Sophie visits her grandma every Saturday. Today she brought her some fresh fruits. They sat together and talked for an hour. Before leaving, Sophie gave her grandma a big hug.
โอเคนะครับ น่าจะพอตอบคำถามได้นะครับ ว่าข้อไหนผิดข้อไหนถูกนะครับ มาดูเนื้อหาทั้งหมดกันนะครับ รอบนี้ให้เราฝึกพูดออกเสียงมาพร้อมๆกันนะครับ พร้อมแล้วไปครับ
Sophie visits her grandma every Saturday. Today she brought her some fresh fruits. They sat together and talked for an hour. Before leaving, Sophie gave her grandma a big hug.
โอเคนะครับ โซฟีเนี่ยไปเยี่ยมคุณยายของเธอทุกๆวันเสาร์นะครับ วันนี้เธอเอาผลไม้สดไปด้วยนะครับ เธอนั่งลงด้วยกันนะครับ แล้วก็พูดคุยกับคุณยายเนี่ยเป็นเวลา 1 ชั่วโมง ก่อนที่จะกลับไปนะครับ โซฟีก็สวมกอดคุณยายของเธออย่างอบอุ่นนั่นเองนะครับ โอเค มาดูเฉลยกันนะครับ โซฟีเนี่ยไปเยี่ยมคุณยายของเธอทุกวันอาทิตย์ครับ ผิดหรือถูกครับ ผิดนะครับ ไปวันไหนครับ every Saturday นะครับ ไม่ใช่ Sunday นะครับ ไปวันเสาร์นั่นเอง ต่อมาครับ เธอเอาผลไม้สดไปเยี่ยมคุณยายครับ ถูกไหมครับ ถูกต้องนะครับ Today she brought her some fresh fruits ถูกต้องนะครับ ต่อมาครับ เธอคุยกับคุณยายของเธอเป็นเวลาถึง 3 ชั่วโมง ถูกไหมครับ ผิดนะครับ นานเกินไปนะครับ Talked for an hour นะครับ คุยกันประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ ไม่ใช่ 3 ชั่วโมงนะครับ ข้อ 1 กับ 3 ผิด ข้อ 2 ถูกต้องนะครับ มาดูคำศัพท์ที่น่าสนใจกัน คำแรกคือ visit visit วันนี้เป็นแปลว่าเยี่ยมเยียนเป็น verb นะครับ แปลว่าเยี่ยมเยียนนะครับ visit visit ต่อมาครับ grandma อันนี้ก็แปลได้ทั้งคุณย่าหรือว่าคุณยายนะครับ grandma grandma คุณย่าหรือคุณยายก็ได้นะครับ grandma ย่อมาจาก grandmother นะครับ ย่อง่ายๆว่า grandma grandma grandmother grandmother โอเคนะครับ ต่อมา brought คำนี้นะครับไม่ใช่ซื้อนะครับ เพราะว่ามี r นะครับถ้าเกิด b o u g h t เนี่ย bought แปลว่าซื้อนะครับ แต่ถ้าเกิดมี r ด้วยแปลว่านำมานะครับ หรือว่าเอามา เป็นช่อง 2 ของ bring นะครับ bring brought bring brought อันนี้ช่อง 2 คือ brought นะครับนำมาหรือเอามาด้วยนะครับ ต่อมาครับ fresh fruits fresh fruits ผลไม้สดนะครับคำว่า fruit นะครับปกติเราจะไม่ใส่ s นะครับ ถ้าเกิดใส่ s แบบนี้เนี่ย แปลว่าผลไม้ที่มากกว่า 1 ชนิดนะครับ อาจจะมีกล้วย ส้ม แอปเปิลมะละกออะไรก็ว่าไปนะครับ ไม่ใช่พหูพจน์แบบนั้นนะครับ หมายถึงว่าผลไม้ที่หลากหลายชนิดนะครับ หลากหลายประเภทนะครับ ก็ใส่ s เข้าไปนะครับ ต่อมาครับ sat เป็นช่อง 2 ของ sit นะครับ แปลว่านั่งลงนะครับ sat สุดท้ายครับ a big hug กอดอย่างอบอุ่นนะครับ สวมกอดอย่างอบอุ่นนะครับ a big hug a big hug ไม่ใช่อ้อมกอดของคนตัวใหญ่นะครับ หมายถึงกอดแน่นๆนะครับ กอดอย่างอบอุ่นนั่นเอง a big hug เรื่องสุดท้ายนะครับ losing the keys ทำกุญแจหายครับเป็นยังไงบ้าง หายยังไงหายที่ไหนครับ ไปฟังกัน
Ben was about to leave home when he realized he lost his keys. He searched everywhere but couldn't find them. Then he checked his backpack and saw them inside. He was relieved and left for work.
โอเคครับ ฟังออกไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ มาดูโจทย์กันนะครับ เขาบอกว่า Ben lost his keys when he came home. เขาทำกุญแจหายนะครับ เบนทำกุญแจหายตอนที่กลับมาถึงบ้าน ผิดหรือถูกครับ ข้อ 2 He found the keys in his backpack. เขาเจอกุญแจในเป้ของเขาครับ ผิดหรือถูกครับ ข้อ 3 ครับ He was relieved and entered the house. เขาโล่งใจนะครับ แล้วก็เข้าไปในบ้าน ผิดหรือว่าถูกครับไปฟังอีกสักหนึ่งรอบเพื่อตอบคำถามเหล่านี้ให้ถูกต้องนะครับ พร้อมแล้ว ไปครับ
Ben was about to leave home when he realized he lost his keys. He searched everywhere but couldn't find them. Then he checked his backpack and saw them inside. He was relieved and left for work.
โอเคนะครับ น่าจะพอตอบคำถามนี้ได้แล้วนะครับ ว่าข้อไหนผิดข้อไหนถูกนะครับ มาดูเนื้อหาทั้งหมดกันนะครับ แล้วก็รอบนี้เหมือนเดิมอ่านออกเสียงไปพร้อมๆกันนะครับ พร้อมแล้ว ไปครับ
Ben was about to leave home when he realized he lost his keys. He searched everywhere but couldn't find them. Then he checked his backpack and saw them inside. He was relieved and left for work.
โอเคนะครับ เบนเนี่ยกำลังจะออกจากบ้านนะครับ ตอนที่เขารู้ตัวว่าเขาทำกุญแจหายนะครับ เขาหาทุกที่เลยนะครับ แต่ก็หาไม่เจอ จากนั้นนะครับเขาก็เช็คในเป้ของเขานะครับ แล้วก็เจอกุญแจเนี่ยอยู่ข้างในเป้นั้นนะครับ เขารู้สึกโล่งใจแล้วก็ออกไปทำงานต่อนะครับ โอเค มาดูเฉลยกันนะครับ เบนทำกุญแจหายตอนเขากลับมาถึงบ้านผิดหรือถูกครับ ผิดนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าเบนเนี่ยกำลังจะออกไปจากบ้านนะครับ ไม่ใช่หายตอนมาถึงบ้านนะครับ หายตอนกำลังออกจากบ้านไปทำงานนะครับ ต่อมาครับ เขาเจอกุญแจในเป้ของเขาครับ ผิดหรือถูกครับ ถูกต้องนะครับ He checked his backpack and saw them inside. เจอกุญแจอยู่ในเป้ backpack ของเขานั่นเองนะครับ ถูกต้อง ต่อมาครับ เขารู้สึกโล่งใจแล้วก็เลยเปิดกุญแจไขเข้าไปในบ้านครับ ผิดหรือถูกครับ ผิดนะครับเขารู้สึกโล่งใจแล้วก็ออกไปทำงานนะครับ เพราะว่าเขากำลังจะออกไปทำงานไม่ได้กลับมาถึงบ้านนะครับ ข้อ 1 กับ 3 ก็ผิดนะครับ ข้อ 2 ถูกต้องนะครับ มาดูคำสำคัญกัน คำแรกคือ about to about to แปลว่ากำลังจะนะครับ about to He was about to leave home. เขากำลังจะออกจากบ้านนะครับ about to แปลว่ากำลังจะนะครับ ต่อมา leave home ก็คือออกจากบ้านนะครับ leave ก็คือออกจากนะครับ home ก็คือบ้าน leave home ก็คือออกจากบ้านนะครับ about to leave home ก็คือกำลังจะออกจากบ้านนั่นเอง ต่อมาครับ realized realized อันนี้เป็นช่อง 2 นะครับ เติม ed Realized แปลว่ารู้ตัวนะครับ รู้ตัวว่าอะไรทำกุญแจหายนั่นเองนะครับ realized realized สองพยางค์นะครับ realized ต่อมาครับ lost lost อันนี้เป็นช่อง 2 ของ lose นะครับ L O S E lose ช่อง 2 คือ L O S T lost นะครับ แปลว่าทำหาย รู้ตัวว่าทำกุญแจหายนะครับ lost ต่อมาครับ relieved relieved เน้นที่พยางค์หลังนะครับ relieved เป็น adjective นะครับ แปลว่ารู้สึกโล่งใจนะครับ He was relieved เขารู้สึกโล่งใจนะครับ สุดท้ายคือ left for work left ก็คือออกจากนะครับ ออกไปนะครับ ออกไปทำงานนั่นเองนะครับ left for work left for work เป็นยังไงบ้างครับ หวังว่าจะฟังออกกันบ้างนะครับ แล้วก็สามารถตอบคำถามกันได้นะครับ ถ้าใครยังฟังไม่ออกนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ฟังออกแค่สัก 60 70% 80%เนี่ยก็พอแล้วนะครับ อาจจะมีบางคำที่ไม่รู้จักไม่เป็นไรนะครับ สามารถกลับไปทำกลับไปฝึกฟังใหม่ได้ทุกครั้งนะครับ แล้วก็ถ้าฝึกฟังบ่อยๆเนี่ยเราก็จะชินกับภาษาอังกฤษมากยิ่งขึ้นนะครับ เวลาฟังก็จะโอ๊ะเข้าหูแล้วก็เข้าใจได้ทันทีเลยนั่นเองครับแบบฝึกหัดท้ายบทนะครับคำไหนแปลว่าบันไดครับ ระหว่าง ladle กับ ladder คุ้นๆไหมครับ ladle กับ ladder คำไหนแปลว่าบันไดนะครับ มีคำหนึ่งแปลว่าทัพพีนะครับ อีกคำหนึ่งแปลว่าบันไดครับคำไหนแปลว่าบันไดครับ พิมพ์ตอบในคอมเมนต์เลยนะครับ เดี๋ยวผมไปเฉลยให้แล้วก็อ่านและตอบทุกคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ